ปลาเด็กก็ไม่ใหญ่
ไหนอ่ะปลาใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
ปลาเด็ก
ไหนปลาเล็ก
นี่ไม่ใช่
ไหนตัวเล็กอยู่ไหนแล้วตัวเล็ก
เอาไป เอาอ่า
ฮะ
เอาบา
แล้วตัวใหญ่ไปไหนอ่ะ
บาบาเยอะบาเอา
ตัวใหญ่อยู่ไหนอ่ะตัวใหญ่
บาบาโย
ฮะ
บาเยก็บาโย
ปลาตัวใหญ่
บาเยก็บาโย
ตัวใหญ่
บาเย
ตัวเล็กนี่หุ้ยตัวใหญ่มาแล้วไปไป
บาเยก็ไม่ใหญ่ บับบับ บับ บับบับ บาเยใจ
เออปลาเล็กมาแล้วไหนปลาเล็ก
บาเยไป บาเยใจ
อ่าบายบายปลาเล็กกัน
บาเย บาเยบาใหญ่
ปลาเล็กปลาใหญ่
บา บาเยบาบาบาเยบาเยบาเย
ปลาเล็กปลาใหญ่นะ
บาเยก็ไม่มีเย
ปลาเล็กไม่มีเลย
บาเย บาบาไม่มีปลา
อืม
อืม
ปั้นชอบปลาไหม ชอบไหม
อันว่าบาบาบา
ปั้นปั้นชอบปลาไหม
บา บาเยก้า
อ๋อมาแล้วเหรอ
มา ไม่มา
ไม่มา มายังมายัง
ไม่มา
ไม่มา
บาเยก้า
อ๋อ
บาเยก้า
เหรอ
เยเย่
เอาไปเล่นก่อนไหมไปเล่นก่อนไหม
ไม่เย่
ไม่เล่นแล้ว ชอบหน้าชอบดูปลาใช่ไหม
เอาไป
<laughs>
เอา
ยังไงหลังไหมอ่ะ
เอาไปเอา
<laughs> ชอบไหมชอบดูปลาไหม
เอาไป
ฮะ
ไปอ่ะ
ปลาใหญ่
ไม่ไม่ไป
ปลาเล็กหรือปลาใหญ่นะ
ไม่มีไป
ไม่มีเลยเหรอ
จ้ะ ไปจ้ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีปลาเล็กเลย
ไม่มี
อ๋อ
ไปจ้ะ
อ๋อปลาใหญ่มีแต่ปลาใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ ไป ใหญ่ ไป เล็กไปเล็กใหญ่
อ๋อ อ๋อปลาใหญ่ ไปเล่นได้แล้วไปเร็วดูปลานานแล้ว ระวังหงายหลังอ่ะ
บาบาบา บาบาบา
ปลาปลาปลา
เอาบา
<laughs>
บาบาปก เยี่ยมไป บา
บายบายปลาก่อน